อันขึ้นจื่อว่าลาบลู่ซ่าสำหรับคนเหนือคนเมียงบ้านเฮาอี้นะ จะหาอะหยังลำเต้าตึงซ่าตึงลาบนี่ตึงบ่มีแหมละเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เฮานี่นะจะปาสู่เขามาเยียะมาแป๋งซ่า ซ่าจิ๊นกะ เออ ซ่าใบม่วง ซ่าใบไม้กิ๋นได้นะกะ <laughs> แม่นละสู่เขาได้ยินบ่ผิดหรอก วันนี้เฮาจะปาสู่เขามาเยียะมาแป๋งเมนู ซ่าใบม่วง หรือว่าซ่าใบไม้กิ๋นได้ใส่ป๋ากระป๋องต๋ามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดนะจ๊ะนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะ เฮาก็จะต้องมีใบม่วงก่อนเนาะ ใบม่วงคืออะไร ใบม่วงก็คือยอด หรือว่าใบอ่อนๆของต้นบะม่วงตี้สูเขาฮู้จักกั๋นนั่นแหละนะจ๊ะนะจ๊ะ วงเล็บ ใจ๊ใบอ่อนๆนะ ใบแก่มันกิ๋นบ่ได้ เดี๋ยวยางมันจะติดเขี้ยวติดคอเน่อ หลังจากนั้นก็เอาไปล้างทำความสะอาดหื้อเรียบร้อยนะ บีบใบสะเด็ดน้ำเหียหน้อย แล้วก็เอาไปพักไว้ในถาดในกะละมังหั้นก่อน และต่อไปนี้เฮาก็จะปาสู่เขาไปแป๋งน้ำพริกเครื่องยำเครื่องซ่ามันก่อนเนาะ ก็จะต้องมีบะเขือส้มจี่เนาะ มีครกนะ แล้วก็ในครกหั้นก็หื้อสู่เขาใส่พริกแห้งจี่อี้นะ พริกแห้งจี่ ข่า หอมขาว หอมแดงอี้นะ กะปินิดหน่อยอี้นะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำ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 หื้อเข้ากั๋น จากนั้นก็ไปตั้งเต๋าใส่น้ำใส่เครื่องตี้เฮาตำตะกี้พร้อมด้วยบะเขือส้มจี่ ห้าโม่ ปลาร้าสับนั่นแหละนะจ๊ะนะจ๊ะอี้นะ และป๋ากระป๋องนะ จะใส่ยี่ห้อไหนก็ได้ต๋ามใจ๋ชอบเลย ใส่ลงไปโคเลโคเลหื้อเข้ากั๋น และรอมันเดือดตะลุ่มตะลุ่มพอยังขุมนรกก็เป๋นอันใจ๊ได้ พักไว้หื้อมันเย็นก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ และระหว่างนั้นเองเฮาก็ไปหั่นใบบะม่วงของเฮาเนี่ย ในส่วนของใบบะม่วงนี่ก็หื้อสู่เขาหั่นเน่อ หั่นไปเหมือนเปิ้นซอยจิ๊นแป๋งลาบแป๋งซ่าได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ เพราะว่ามันคือซ่าเนาะ ซ่าใบม่วง จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมผักป้อม หั่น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  แล้วก็ใส่เอาไปไว้ในกะละมังหั้นนะ และนี่เลยทีเด็ดของเฮาเลยตี้ขาดบ่ได้ จะลำก็บ่ลำ มันก็อยู่ตี้ตรงนี้แหละ อยู่ตี้น้ำยำน้ำซ่าของเฮานี่แหละนะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปนักๆ ใส่ลงไปหื้อมันหมดมันเสี้ยงเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ จากนั้นก็โคเลโคเลหื้อเข้ากั๋น พอมันใก้จะเสร็จแล้วก็นึกได้ว่าลืมใส่หอมแดงซอย เออ เอ้ย สูเขาสูมาเต๊อะเจ้าอี้นะ ปิ๊กไปซอยหอมแดงต่อแหมสักกำ ซอยมอกไฮมอกดีมอกพอดีคำอี้นะ แล้วก็ใส่ลงไปในซ่าใบม่วงของเฮานั่นนะ โคเลโคเลหื้อเข้ากั๋นแหมสักรอบก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมยอก พร้อมรับประทานเนาะ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ และแคบหมูหรือว่าแคบป๊องก็ได้นะ แอมหอมแดงแหมครบเป๋นกำๆ แหมซ้ำคืออี้นะ เหมาะขนาดเลยละ รสชาติมันจะออกส้มนิดๆ อี้นะ มันมีกลิ่นเฉพาะตั๋วของมันเนาะ ใบม่วงนี่นะ มันจะหอมๆ สดชื่นสดชื่นอี้นะ กลิ่นเหมือนกับบะม่วงดิบตี้เพิ่งเด็ดออกมาใหม่ๆ เนี่ย บ่จ่างบอกเนาะสู่เขา แล้วก็มันจะออกแบบเผ็ดๆ เค็มๆ นัวๆ เนาะ ของพริกของเครื่องตี้เฮาใส่ในน้ำซ่าน้ำยำตะกี้นั่นน่ะ บ่จ่างบอกแต๊ๆ นะสู่เขา ต้องลองเยียะลองกิ๋นผ่อเอาคนเดียวเน่อ เอาเป๋นว่าลำอี้นะ <laughs> ปากนักละวันนี้ ยอกกะ ยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ